When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ผมtitiwatGamerครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟญี่ปุ่นครับ เป็นอีเวนต์การ์ดใหม่ครับจิ้งจอกสาวแสนสวยมาฮิโร่ครับ ก็ความสามารถของการ์ดตัวละครนี้ครับก็คือเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2ครับ 100% เลยครับ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองและโอกาส 47% ได้เลือกไปช่องไหนก็ได้ครับในแถวนั้นครับ ส่วนความสามารถรองครับเป็นโอกาส 80% สุ่มคูณค่าผ่านทางคูณ2คูณ4หรือคูณ8ครับ เมื่อสร้างแลนด์มาร์ค ก็ประมาณนี้เลยครับตัวละครมาใหม่ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ลองไปเล่นกันเลยครับผม ก็หาได้จากการรวมการ์ดตัวละครครับเป็นปิ่นปักผมของมาฮิโร่ครับเป็นคลาส A 2 อันผสมกันครับเพื่อลุ้นรับ H และ H บวกครับ ซึ่งก่อนจะได้การรวมการ์ดนี้เราต้องไปหาการ์ดวัตถุดิบกันก่อนเลยครับโดยการสุ่มด้วยแพ็คการ์ดครับ ก็ผมลองสุ่มไป1แพ็คการ์ดครับว่าจะได้วัตถุดิบ2ใบหรือเปล่าครับ มาแล้วครับวัตถุดิบ2ใบเลยครับสุดยอดมากเลยครับ3ใบครับสุดยอดเลย เมื่อเราได้วัตถุดิบมาแล้วเราก็เอาไปรวมการ์ดกันเลยครับโดยการเอามาอัพเกรดไอเทมครับ เลเวล20ครับเพื่อเอามารวมการ์ดและลุ้นรับการ์ดตัวละครครับ ซึ่งทองผมก็มีน้อยอยู่ด้วยครับช่วงนี้ครับ ก็ขอรวมคู่หนึ่งก่อนครับเพราะว่าทองไม่ค่อยมีเลยครับเลเวลก็เลเวล1อยู่อีกครับสำหรับ ID ตัวนี้ครับ โอเคครับเข้าสู่กันขั้นตอนการรวมการ์ดตัวละครกันเลยครับ ขอการ์ดตัวอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่คลาส H ครับขอ H บวกครับ ได้มิลาด H บวกครับสุดยอดไปเลยครับอย่างน้อยก็ไม่ได้คลาส H ครับได้ H บวกก็ยังดีครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมครับก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ